ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหยวน ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ที่สามมีนาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก ศูนย์ห้าศูนย์สี่หนึ่งหนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกศูนย์สี่นะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมากะ เข้าตะเลขวิ่งนี่พี่น้อง ครับวันจันทร์ที่สามมีนาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งรูดสามกับสี่พี่น้อง สามกับสี่กับมาสี่ได้พี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่หลุดนะครับ หนึ่งสี่หกสี่ เจ็ดสี่ ออกศูนย์สี่ล่าง ครับส่วนกันเบิ้ลพี่น้องศูนย์ศูนย์ ออกหนึ่งหนึ่ง โอ้ยเสียดายนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเด็กวิ่งก็ถือว่าแม่นได้เซียนหยวนพี่น้อง ครับ ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ส่งมาแล้วโปรแกรมพามาติดตามต่ออีก นะครับกับลาวพัฒนาเซียนหยวนนะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะว่าให้มาตัวใดนะครับ ครับใกล้ๆอีกหน่อยพี่น้อง สิเป็นวันพุธนะพี่น้องเนาะวันพุธที่ห้า ครับ ครับลาวพัฒนาเซียนหยวนนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง เตรียมมึงในโทรศัพท์กัน ส่งมาแล้วลาวพัฒนาวันพุธพี่น้องบนล่างวิ่งรูด แปดกับห้านะครับ จับคู่ได้พี่น้องเด้อ หนึ่งห้า เจ็ดสอง เจ็ดห้านะครับ เก้าสามนะครับ แปดสอง แปดหก แปดเก้า ยังมีศูนย์ศูนย์พี่น้องศูนย์ ศูนย์ศูนย์นะครับ วันนี้แปดชุดแปดหาง ครับ บานี้ส่วนตัวเน้นนี่พี่น้อง หนึ่งห้า เจ็ดสอง เก้าสาม แปดสอง แปดเก้านะครับเหลือสามหางพี่น้องบ่เน้น เอาคอยเข่าคอยปังปังเด้องวดนี้พี่น้อง ครับที่สำคัญอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ เอาพอเตรียมคออวยพรคอยเข่าคอยให้แตกปังปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ห้ามีนาคมหกสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งรูดแปดกับห้าพี่น้อง ครับจับคู่กับมีหนึ่งห้าเจ็ดสองเจ็ดห้าเก้าสาม แปดสองแปดหกแปดเก้า ศูนย์ศูนย์นะพี่น้องเนอะออกหนึ่งหนึ่งเนี่ยออกศูนย์ศูนย์ก็ได้เด้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเหล็กเป่านะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆปันมานกันเนาะครับเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอเตรียมน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามมานำได้พี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พอแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับไปพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม